สวัสดีค่ะมื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันเนาะจ้ามื้อนี้แม่แป้งหอมได้นึ่งปลาข่อนะจ๊ะ นี่จ้ะโอ้โห นึ่งปลาข่อ ไข่ใหญ่ๆ กินนึ่งปลาข่อไข่ใหญ่นำกันจ้า มามาโอ้ย เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงคัก ปลาบืนสาได้ปลาข่อ มันนึ่งเนาะ พูดนะ ขนาดว่าอากาศดีๆเนาะ ไข่ปลาจ้า หืม อืมถือกินอืมปลาเนาะไล่เอาพี่น้อง ทุกวันก็ได้ อยู่นำกันจน อยู่นำกันก็บ่ลืมแค่ดอกไล่เอา หัวปลาข่อ ปลาข่อคาบไข่จงไข่ไว้ลูกสาว จงไข่ไว้แป้งหอม มากินนำกัน คือ <laughs> แมวกับพ่อแมว เอาเบื่อ แข้ง แบ่งคนละ อืม แบ่งคนละอืม อิหยังเขาเอิ้นหยังแบ่งคนละไข่เนาะ แบ่งคนละอันกับลูกแบ่งคนละร้อนเนาะกับลูกสาว <laughs> กินก่อนเดี๋ยวเขาสิมาเห็น กับแจ่วส้ม นึ่งปลากับแจ่วส้ม ข้าง ข้าง กะหล่ำ ผักบุ้ง แจ่วส้มแซ่บ <coughs> อืม แจ่วส้ม จ้ะ แป๊บนึง ปุ๋ยแป๊บนึง เดี๋ยวหาให้กิน อืม อืม กินแต่แจ่วก็แซ่บแล้วบัดนี้ อันนี้ผักหุ่มห่อ หรือว่าผัก อืม บางคนก็เอิ้นผักห่อโตเนาะจ้ะ อืม แซ่บคือกัน อืม เอาไป ปลาตอนใหญ่ๆฝนตกเมื่อกี้เนาะจ้ะฝนตกเมื่อกี้ปลามันบืนสาแฟนเพิ่นไปลัดแฟนเพิ่นไปลัดปลามันบืนดอกสาของกินตามธรรมชาติบ้านเฮาจ้ะอืมลูกสาวมาแล้วมามามาแม่จงไข่ไว้อยู่ต้นหอมคนสวยมาแล้วจ้าแม่หอมคนสวยแม่จงไข่ไว้กินเยอะเอ้ยสวัสดีค่ะก่อนตัวเอก่อน
น้ำมัน
อือหือสวัสดีค่ะก่อนแล้วน้ำปุยมั้ย
เออฟังคุณนะ
ฝนโตเอ่ออยู่นี่มันสิสิบห้ามื้อแล้วบ่เหรอเข้าสิบห้ามื้อไปตกซุมื้อซุมื้อพ่อใหญ่โจ้เจ้ามาจังไดค่อยหามาเฮาแท้
อาบน้ำหน้าตรงไหนฮะอาบน้ำนี่ผู้สาวตรงไหน
โอ้หน้าคนเหลียงเอาขี้โคกหน้าสุกิจแต่ฝนมันตกแห้ง
จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ไปแค่นี้ก่อน
ย่างอยู่ปะ
บ๊ายบาย
บ่ได้ยินเสียงคนบ่